ฮัลโหล ฮัลโหล เรากลับมาพบกันอีกแล้วใน vlog ที่ 5 วันนี้เราจะมาแบบสั้นๆ พามาดูไฟที่ในเมืองลินคอล์นซึ่งเป็นเมืองที่เราอยู่เนาะ กับพาไปดูไฟแถวบ้าน ตอนนี้ก็คือเมืองมันเป็นเมืองเล็กๆ เพราะฉะนั้นไฟการประดับไฟของช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างเหมือนที่เห็นในกรุงเทพ ก็พามาดูเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆว่าบ้านนอกอังกฤษเนี่ยนะเขาจัดไฟกันยังไงเนาะ แต่ถึงแม้ว่าไฟในเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หรูหราอลังการมาก แต่ว่าไฟแถวบ้านเราเนี่ยใช้ได้อยู่เลยนะ เราไปดูกันดีกว่า แถวบ้านเราเนี่ยนะก็จะมีถนนเส้นเนี้ย ซึ่งเป็นถนนที่คนแถวๆนี้เขาจะเรียกกันว่าถนน Christmas Light Street ก็คือเป็นถนนที่แบบมีการประดับประดาไฟเยอะมาก อยู่ๆก็ไม่รู้ว่าทำไมว่าคนที่อยู่บ้านซอยเนี้ยเนาะเขาก็จะแบบว่าขยันประดับไฟกัน แต่เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อากาศมันพระอาทิตย์จะตกเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบมืดเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงวันที่ 23 เนี่ยประมาณวันที่ 20 ถึง 23 ของเดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นวันที่สั้นที่สุดคือจะมีพระอาทิตย์ขึ้นแค่แบบน้อยชั่วโมงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็เลยแบบว่าเอาช่วงเนี้ยมาประดับประดาไฟเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าชีวิตมันแบบมีสีสันมากขึ้นแทนที่จะอยู่ในโลกมืดๆอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นบ้านพวกนี้ก็จะเปิดไฟตั้งแต่ประมาณสัก 4-5 โมงเย็น เพราะว่าคือฟ้าก็จะมืดหมดแล้ว คนก็จะแบบว่าเวลาเดินกลับบ้านหรือเด็กเดินกลับจากโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีไฟสวยๆให้ดูกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ประดับบ้านทุกหลังหรอกนะ มันก็มีแค่บางบ้าน แต่ว่าบังเอิญแถวบ้านเราเนี่ยเขาแบบเห่อกันมาก ก็คือมีหลายบ้านที่ทำที่แบบติดไฟกันแบบนี้เนาะ ซึ่งก็สวยงามดี ตอนแรกเราก็แบบเอ้ยติดทำไมวะอะไรเงี้ย แต่พอไปเดินดูจริงๆแล้วมันก็สดชื่นดีเหมือนกันนะ ยิ่งแบบช่วงนี้เนาะหนาวหนาวมืดมืดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูอะไรที่แบบสดใสเจริญหูเจริญตากันบ้าง แต่คนที่นี่เนี่ยเขาก็จะชอบแบบจัดคริสต์มาสแบบเงียบๆ ไม่ได้แบบว่าจะต้องหรูหราหมาเห่าเหมือนแบบว่าอยู่เมืองไทยเนาะที่แบบต้นคริสต์มาสสูงแบบ 8-9 ฟุตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีก็แค่นี้แหละประดับในบ้านแล้วก็ประดับหน้าบ้านบ้าง ก็เอาแค่ให้พอแบบว่าดูแล้วก็ไม่หดหู่มากเนาะ แต่ว่าเราก็จะมาจบกันสั้นๆวันนี้ด้วยการโชว์บ้านหลังสุดท้าย ซึ่งจะแบบว่าอลังการมาก พร้อมยัง บ้านนี้นี่ก็จะแบบว่าสีสันสดใสทุกปีเนาะ แต่ว่าเรามีวิดีโอแค่สั้นๆแค่นี้แหละ แล้วเรามาเจอกันใหม่คราวหน้า บาย